touhou คืออะไร สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นี่ผมนะฟอสเปกเตอร์ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ touhou ฉบับคนขี้เกียจกัน ดูจากคุณภาพของคลิปก็น่าจะเข้าใจกันดีนะ เข้าเนื้อหาคลิปกันเลย touhou คืออะไร touhou นะครับ เริ่มต้นเลยมันคือเกมครับ เป็นเกมแนว shooting ที่ถูกพัฒนาโดยคุณซุนผู้ให้กำเนิด touhou นั่นเอง คำถามที่สองเกม shooting คืออะไร และจุดเด่นของ touhou คืออะไร เกม shooting คือเกมยิงครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงปืน ยิงเวทมนต์ หรือยิงอะไรก็ช่าง อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างเกมแนว เอฟ พี เอส เป็นต้นเลย ส่วนของ touhou จะเป็นแนวคลาสสิก arcade shooting หากนึกไม่ออกให้นึกถึงเกมยานอวกาศสมัยโทรศัพท์ที่มีปุ่มกดนะครับ รู้สึกแก่กันหรือยังเอ่ย โดย touhou ที่ว่าเป็นเกมแนว shooting ที่มีจุดเด่นและมีเสน่ห์เป็นของตัวเองอย่างมาก ทั้งตัวละคร เพลงประกอบ และความเจ็บปวดผมหมายถึงความยากที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง มาถึงส่วนเนื้อเรื่องของ touhou นะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของฮาคุเรเรมุ มิโกะแห่งศาลเจ้าฮาคุเร ที่มีหน้าที่ดูแลและจัดการความวุ่นวายที่เกิดขึ้นต่างๆในเกนโซเคียว ซึ่งความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนั้นมักเกิดจากภูตโยไคหรือสิ่งมีชีวิตประเภทต่างๆในเกนโซเคียวนั่นเอง ซึ่งบางทีก็ก่อปัญหาโดยไม่รู้ตัวจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไปด้วย แน่นอนครับ ย้อนกลับไปที่พูดเมื่อกี้เลย มันคือหน้าที่ของมิโกะนั่นเองที่ต้องปราบปรามและดูแลอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ซึ่งในแต่ละภาคก็จะเกิดความวุ่นวายพวกนี้แหละครับ แตกต่างกันออกไป ตาม signature ของแต่ละภาคเนาะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมเตรียมมาในวันนี้เข้าใจง่ายใช่ไหมล่ะ <laughs> บอกว่าท่านผู้ชมจะพอใจและได้รู้จักกับ touhou มากขึ้นไม่น้อยก็น้อยชิบหายนะครับ ดูจากคลิปก็แค่หนึ่งนาทีเอง สำหรับคลิปนี้ผมพูดข้อมูลผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับ touhou ครับ